สามสี่อ้าว dog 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 อะไร
อันนี้ไม่ต้องแล้วอ่ะ
ลูกแล้วค่ะ
cat cat
ชนะค่ะ
duck duck
น้อง
รักเด็กค่ะ
เบนอันนี้มันหมดแล้ว อ่ะ
frog frog
รักกดค่ะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม
turtle
ที่เหลือนี่ตัด
คุณพ่อจับค่ะ
เหลือไม่ต้องตัด
lion
อาถือค่ะ
น้องเบนคะ เหลืออัน
camel camel
ขโมยโอดค่ะ
crab crab
ยาเด็กค่ะ
แรปอะไรบิดเรา crab crab
ขปูค่ะ
horse
คณะ
เก่ง sea horse sea horse sea horse
นอน
sea horse
ฉันไม่นาค่ะ
เก่งมากค่ะ fish fish
มาซีฮอสมานะ
ทุกยาค่ะ
อ่ะแค่สอง
shark shark
แค่สองอันนั้น
ออกกระเทียมค่ะ
butterfly
ไม่ใช่ใช้เสียค่ะ
อะไรดีวะ แก camel camel
สมุด
Bear bear
bear
มามีค่ะ
Bird bird
โยโย่ค่ะ
ant ant
ไอโบทค่ะ
เก่งวะ Pink pink
น้องเบนไม่อัดเอาไว้
ไอหมู
น้องเบน
ค่ะ
กูบอก pink pink red red
ยาสีดา
เก่ง
วู้ฮู้
green green
กิน
น้องเบนไม่อัดน้องเอาไว้
green
อัดเสียง
green สีอะไรคะ
ก็ถ่ายอยู่ถึงบอกอย่าพูดไง
กิน
green สีอะไรคะ อ้าว กินโหนด กินตด
<laughs>
กินกินสีเขียว
โอ้โห
เก่งมาก
elephant elephant
เอฟทางค่ะ
Snake snake
เฮนเนปู
วู้ฮู้
อะไรเดีย
หมดคำถาม
moon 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 moon
มือ
Moon อะไรคะ moon
moon อะไร
มือพาชีค่ะ
ว้าย moon อะไร moon
มือ
Sun นะลูก
moon
sun
ฉันได้
sun bye โอเคค่ะลูก
Sun อะไรลูก sun
ฉันได้ค่ะ
sun bye ค่ะ sun พระอาทิตย์ค่ะ moon พระจันทร์
คนได้ค่ะ
black black อะไร black
โซฟาค่ะ
ท้องฟ้า
โซฟาค่ะ
อะไรนะลูก
black
ประจำค่ะ
Black ด
eye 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 eye
อาคาค่ะ
ear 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 ear
เหี่ยวหูค่ะ
nose nose
น้องจมูกค่ะ
mouth mouth
มาปาก
hair hair
หาผมค่ะ
elbow elbow
เอโบ
อะไร
เอโบใหญ่ค่ะ
elbow อะไรคะเนี่ย
เอโบ
elbow ไหล่ไม่ใช่
เอโบเหี่ยว
ข้อศอกค่ะ
ที่ชอบค่ะ
shoulder
เสื้อใหญ่ค่ะ
ำเก่งจังเลย
finger
สีก็มือค่ะ
เก่งมากเลยลูก
Finger อะไรนะน้องแคท
นิ้ว
นิ้วมือ
นิ้วมือค่ะ
เห็นไหมอะไรอีกดีอะลูก
หมดคำถาม
เอามีถามแม่บ้าง มีถามแม่บ้าง
A B C แล้ว A B C ให้
A B C D E F G
E F
H J K L M N O B W X Y Z
เออ
เอ้า
G D
ทำไมมันสั้นจังอะลูก
มา
X D K N C B
เอาใหม่ A B
A C
C D
D E F G
E A
I J K L M N O P
Q R S T U V W X Y Z
W เออ
เก่งมาก
หนึ่งสองสาม
4 5 6 7 8 9 10 11 19
หมดแล้ว อันนี้มัน มานี่
โอ้19เก่งมากลูก one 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 one
one two
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
อ่ะพอก่อนพอก่อนพักก่อนกินข้าวหมดเวลาก่อน